สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็มาพบกันกับครูณสุดาใจสุขนะคะ หรือครูปลานั่นเอง ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนในคาบที่แล้วสนุกกันไหมเอ่ยค่ะในวันนี้นะคะ ก็มาเรียนกับครูปลาในบทเรียน สองหกหนึ่ง เรื่อง
ลักษณะของดวงอาทิตย์
ดวงจันทร์และดวงดาวกันนะคะ ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มบทเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมความพร้อมกันก่อนดีกว่าว่าต้องมีอะไรบ้างนะคะ ในการเริ่มบทเรียนนี้ค่ะ ไปดูกันเลย
ใบกิจกรรมรหัส สองหกหนึ่ง เรื่องลักษณะของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาว หรือถ้าหากนักเรียนคนใดไม่สามารถปริ้นใบกิจกรรม สามารถจดคำตอบลงในกระดาษ เอ สี่ หรือสมุดบันทึกได้เลยนะคะ จุดประสงค์ของบทเรียน หนึ่ง นักเรียนสามารถสังเกตและอธิบายลักษณะของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาวได้ สอง นักเรียนฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน ด้านการสังเกตและการลงความเห็นข้อมูล และ สาม นักเรียนมีความสนใจใฝ่เรียนรู้และมีความรับผิดชอบค่ะ เอ จากจุดประสงค์ของบทเรียนนะคะ นักเรียนพอจะบอกครูปลาได้ไหมคะว่าเราจะเรียนในบทเรียนเรื่องอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เราจะเรียนในเรื่องลักษณะของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาวนั่นเอง เอ แล้วเราจะเรียนด้วยวิธีการใดนะ ใครตอบได้บ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เราจะเรียนด้วยการสังเกตและก็การลงความเห็นข้อมูลนั่นเอง เก่งมากๆเลยนะคะ ค่ะ มาดูที่ข้อสุดท้ายกันนะว่าใครจะตอบได้บ้างเอ่ย เมื่อเรียนแล้วนักเรียนจะทำอะไรได้ เก่งมากๆเลยค่ะนักเรียน นักเรียนตอบได้ทุกคนเลยใช่ไหมคะ ก็คือถ้านักเรียนเรียนแล้วนักเรียนจะสามารถอธิบายลักษณะของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาวได้นั่นเอง เก่งมากๆเลยนะคะ เก่งกันทุกคนเลย
เอาละค่ะ เมื่อนักเรียนทราบจุดประสงค์ของบทเรียนนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปศึกษาเกี่ยวกับลักษณะของดวงอาทิตย์กันเลยค่ะ ไปกันเลย
อย่างที่เรารู้กันแล้วใช่ไหมคะ ในเวลากลางวันเราจะสามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ได้ และทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวได้ง่ายขึ้น ดังนั้นเรามาดูลักษณะของดวงอาทิตย์กันไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ดวงอาทิตย์มีรูปร่างเป็นทรงกลม มีขนาดใหญ่กว่าโลกมาก แต่ที่เรามองเห็นดวงอาทิตย์ดวงเล็ก เนื่องจากดวงอาทิตย์นั้นอยู่ห่างไกลจากโลกมากนั่นเองค่ะ สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับดวงอาทิตย์ คือดวงอาทิตย์มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ ทำให้ส่องแสงมายังโลก สอง ดวงอาทิตย์ไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ เนื่องจากในดวงอาทิตย์มีความร้อนมากก็คือมีอุณหภูมิสูงมากนั่นเอง และดวงอาทิตย์นั้นก็ยังทำให้เกิดเวลากลางวันนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนสังเกตเห็นดวงอาทิตย์ทุกๆวันใช่ไหมเอ่ย และก็รู้เกี่ยวกับลักษณะของดวงอาทิตย์ด้วย เมื่อหมดเวลาแล้ว ดวงอาทิตย์คงต้องลับขอบฟ้าเพื่อให้เด็กๆไปเจอกับช่วงเวลาอีกช่วงเวลาหนึ่ง คือช่วงเวลากลางคืนนั่นเอง
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เราก็ได้รู้เกี่ยวกับลักษณะของดวงอาทิตย์กันไปบ้างแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อไปแล้วก็ไปดูในส่วนของลักษณะของดวงจันทร์กันเลยนะคะ ตามไปกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย
เอาละค่ะ เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไป ก็เป็นช่วงของเวลากลางคืนนั่นเอง แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าสิ่งที่เป็นเสี้ยวๆบนท้องฟ้านั้นคืออะไร ใช่แล้วค่ะ เป็นดวงจันทร์นั่นเอง และดวงจันทร์ก็เป็นดาวดวงหนึ่งที่อยู่บนท้องฟ้านะคะ จะมีรูปร่างเป็นทรงกลม แต่ในบางคืนเราก็อาจมองเห็นดวงจันทร์ในลักษณะที่ต่างกันนะ โดยในบางคืนเราจะมองเห็นดวงจันทร์เป็นดวงกลมโต หรือบางคืนอาจจะมองเห็นเกือบเต็มดวง บางคืนอาจจะมองเห็นเป็นเสี้ยวเล็กๆนะคะ หรือบางคืนอาจจะมองไม่เห็นดวงจันทร์เลย แล้วนักเรียนคิดว่าดวงจันทร์กับโลกมีขนาดต่างกันหรือไม่ คำตอบก็คือต่างกันนะคะ โดยที่ดวงจันทร์นั้นมีขนาดเล็กกว่าโลกนั่นเองค่ะ เอ แล้วนักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าดวงจันทร์ก็ส่องแสงเข้ามายังโลกของเรา แต่ทำไมไม่สว่างเหมือนตอนกลางวันเลย เก่งกันมากๆเลยนะคะ ก็เพราะว่าดวงจันทร์ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง แต่ที่เราสามารถมองเห็นดวงจันทร์นั้น ก็เพราะว่าแสงของดวงอาทิตย์ไปกระทบกับดวงจันทร์ แล้วแสงนั้นก็สะท้อนกลับเข้ามายังโลก ทำให้เรามองเห็นดวงจันทร์ในตอนกลางคืน แต่ไม่สว่างเท่ากลางวันที่มีดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ภาพนี้เป็นภาพดวงจันทร์จากนาซานะคะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าผิวของดวงจันทร์มีลักษณะขรุขระ โดยที่พื้นที่สูงของดวงจันทร์นั้นนะคะ ก็จะมีลักษณะขรุขระ และพื้นที่ต่ำของดวงจันทร์ก็จะราบเรียบนะคะ และพื้นผิวของดวงจันทร์ส่วนใหญ่จะปกคลุมด้วยผงฝุ่นละเอียดนั่นเองค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็จะอยู่ในส่วนของเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือเรื่องลักษณะของดวงดาวนั่นเอง นักเรียนต้องตั้งใจดูนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
นักเรียนรู้ไหมคะว่าดวงดาวคืออะไร ใช่แล้วค่ะ ดวงดาวก็คือวัตถุบนท้องฟ้าที่ส่องแสงสว่างระยิบระยับบนท้องฟ้าในเวลากลางคืนนั่นเอง นักเรียนเคยสังเกตกันบ้างหรือเปล่าคะ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าทำไมเราถึงมองไม่เห็นดวงดาวในเวลากลางวันเอ่ย มีใครพอจะตอบได้บ้างไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ที่เรามองไม่เห็นดวงดาวในเวลากลางวัน เพราะว่าแสงจากดวงอาทิตย์สว่างจ้ากว่าแสงของดาวดวงอื่นๆนั่นเอง นักเรียนเคยสงสัยหรือไม่คะว่าทำไมเวลาเราวาดรูปดวงดาว เราถึงวาดเป็นรูปดวงดาวที่มีลักษณะเป็นห้าแฉก หรือความจริงแล้วดวงดาวนั้นมีลักษณะเป็นห้าแฉกหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ใช่นะคะ ดวงดาวจะมีลักษณะเป็นทรงกลมขนาดใหญ่ แต่ที่เรามองเห็นเป็นห้าแฉก ก็เพราะว่าดวงดาวอยู่ไกลจากโลกมากนั่นเองค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าดวงดาวบนท้องฟ้าไม่ได้มีแค่ขนาดใดขนาดหนึ่งนะคะ ดวงดาวบนท้องฟ้ามีหลายขนาด และก็มีหลายประเภทด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นครูปลาจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของดวงดาวกันนะคะ เราสามารถแบ่งประเภทของดวงดาวเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะคะ ก็คือ หนึ่ง ดาวฤกษ์ และ สอง ดาวเคราะห์นั่นเองนะคะ นักเรียนสงสัยกันไหมคะว่าความแตกต่างของดาวฤกษ์และดาวเคราะห์แตกต่างกันอย่างไร โดยที่ดาวฤกษ์นะคะ ก็เป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเอง เราจะมองเห็นเป็นแสงกระพริบไปกระพริบมา ต่อไปเราจะไปพูดในส่วนของดาวเคราะห์นะคะ ดาวเคราะห์เป็นดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ เราจะมองเห็นเป็นสีนวล แล้วตัวดาวเคราะห์เนี่ยจะไม่กระพริบนะคะ แล้วดาวเคราะห์ที่เรารู้จักกันดีก็คือดวงจันทร์นั่นเองค่ะ ดวงจันทร์เป็นดาวเคราะห์ที่เราเห็นได้ชัดในเวลากลางคืน และอยู่ใกล้โลกของเรามากที่สุดนั่นเองค่ะ ต่อไปครูปาจะพานักเรียนไปรู้จักดาวเคราะห์ที่เราต้องรู้จักเลยนะคะ ก็คือโลกของเรานั่นเองค่ะ โลกของเราก็คือดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง เพราะไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ และยังต้องอาศัยแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ เหมือนดาวเคราะห์ดวงอื่นๆด้วยค่ะ เมื่อนักเรียนได้รับความรู้จากบทเรียนนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่ได้จากการเรียนรู้ในบทเรียนนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สิ่งที่เรียนรู้เรื่องแรกก็คือ ลักษณะของดวงอาทิตย์
โดยที่ดวงอาทิตย์จะมีลักษณะรูปร่างคล้ายทรงกลมนะคะ แล้วก็จะมีขนาดใหญ่กว่าโลกมากนั่นเองนะคะ ดวงอาทิตย์ก็ยังมีอุณหภูมิสูงทำให้ไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้นั่นเองนะคะ แล้วดวงอาทิตย์ก็ยังมีแสงสว่างในตัวเอง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดาวฤกษ์นั่นเองนะคะ ทบทวนกันไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดวงอาทิตย์มีลักษณะคล้ายทรงกลมนั่นเองนะคะ มีขนาดใหญ่กว่าโลกมาก มีอุณหภูมิสูงทำให้ไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ และก็มีแสงสว่างในตัวเอง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดาวฤกษ์นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะนักเรียนไปนะคะ เราก็มาอยู่ในส่วนของดวงจันทร์ค่ะ โดยที่ดวงจันทร์ก็มีลักษณะคล้ายทรงกลมนะคะ แล้วก็มีขนาดเล็กกว่าโลกนั่นเองค่ะ ดวงจันทร์เราจะมองเห็นเป็นสีนวลนะคะ และก็ดวงจันทร์ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดาวเคราะห์นั่นเองนะคะ ทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ดวงจันทร์จะมีลักษณะคล้ายทรงกลมค่ะ แต่มีขนาดเล็กกว่าโลกของเรานะคะ ตอนกลางคืนเรามองเห็นดวงจันทร์เป็นสีนวลค่ะ แล้วดวงจันทร์ก็จะไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดาวเคราะห์นั่นเองค่ะ ต่อไปเราก็จะพูดถึงดวงดาวใช่ไหมคะ โดยดวงดาวก็มีรูปร่างคล้ายทรงกลมด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ และก็ยังมีหลายขนาด
และเราสามารถแบ่งดวงดาวได้เป็นสองประเภท
ก็คือ หนึ่ง ดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์คือดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองใช่ไหมคะ และอีกประเภทหนึ่งก็คือ ดาวเคราะห์นั่นเองค่ะ ก็คือดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาทวนกันไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดวงดาวมีรูปร่างคล้ายทรงกลม มีขนาดอย่างหลากหลายใช่ไหมคะ แล้วก็แบ่งเป็นสองประเภทก็คือดาวฤกษ์คือดาวที่มีแสงสว่างในตัวเอง และดาวเคราะห์คือดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองนั่นเองค่ะ
ต่อไปจะเป็นในส่วนของใบกิจกรรมกันค่ะ ใบกิจกรรม รหัส สองหกหนึ่ง เรื่องลักษณะของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาว จากคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนอ่านข้อความต่อไปนี้ แล้วตอบคำถามให้ถูกต้องค่ะ เมื่อนักเรียนอ่านบทความเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามทั้งหมด ห้า ข้อนั่นเองค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวครูปลาจะพานักเรียนทำใบกิจกรรมทั้งหมด สอง ข้อก่อนนะคะ หนึ่ง ดวงอาทิตย์มีลักษณะอย่างไร คำตอบก็คือ ดวงอาทิตย์มีรูปร่างเป็นทรงกลม และมีแสงสว่างเจิดจ้านั่นเองค่ะ ต่อมาในข้อที่สองนะคะ ก็คือ ดวงจันทร์มีลักษณะอย่างไร คำตอบก็คือ ดวงจันทร์มีรูปร่างเป็นทรงกลม เราสามารถมองเห็นได้ในเวลากลางคืน และดวงจันทร์มีแสงสีเหลืองนวลนะคะ มองแล้วไม่แสบตานั่นเอง และอีกสามข้อที่เหลือ ครูปลาอยากให้นักเรียนทำเป็นการบ้านนะคะ แล้วอย่าลืมส่งลงแพลตฟอร์มด้วยนะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะจบบทเรียนนี้ไปนะคะ ครูปลาอยากให้นักเรียนนะคะทำการบ้านในใบกิจกรรมที่ สองหกหนึ่ง เรื่องลักษณะ
ของ
ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาวนะคะ หากนักเรียนคนใดไม่มีในเครื่องปริ้นใช่ไหมคะ ให้นักเรียนสามารถจดบันทึกคำตอบลงในกระดาษ เอ สี่ หรือสมุดได้เลยค่ะ แล้วถ้านักเรียนทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมอัปโหลดหรือถ่ายรูปลงแพลตฟอร์มโรงเรียนตามเวลาที่กำหนดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน และพบกันกับครูปาในครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ